เป็นตาได้บ่น้อ อุ้ย เฮ้ย มีงูเข้าไปพร้อมครับ โอ้ย ตาย ตาย งูเข้าไปนำตัวนี้ สวัสดีครับ มาพบกับแท็คบ้านโคกอีกคือเก่านะครับ EP 2 นะครับผม มื้อนี้ก็ EP 2 มายามกุ้งตอนเช้าให้พี่น้องเบิ่งครับ หลังจากที่ EP 1 มาใส่ยามแมลงครับ นี่ครับ รอบเช้าสิมายามให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิได้อยู่บ่ครับ มันสิได้หลายบ่ หรือว่าบ่ได้ <laughs> ตื่นมาครับ โอ้ อากาศหนาวหมอกลงขนาดเลยครับ อากาศหนาวเย็นแล้วครับ บ้านเฮาครับ ครับ โอ้ย น้ำเย็น น้ำเย็นบ่ดิ บรรยากาศสุดยอดครับ ก็สิมายามให้เบิ่งครับ เย็นคักมื้อนี้ครับ หมอกลงหลายพร้อม ขับรถมานี่หนาวขนาดเลยครับ มาลุ้นกันพี่น้อง มันสิได้อยู่บ่มื้อนี้ EP 2 ครับผม EP 2 มาครับพี่น้อง เห็นบ่ ควันหมอกขึ้นตามน้ำครับ อายหมอกมันขึ้นในน้ำนะครับ แสงแดดมันสะท้อนมา อาจสิมืดแหน่จักหน่อยครับ เช้าแล้วนะครับ หลังแรกครับผม ลุ้นๆ เป็นตาได้บ่น้อ อุ้ย เฮ้ย บ่เท่าใดครับผม มีงูเข้าไปพร้อมครับ โอ้ย ตาย ตาย งูเข้าไปนำตัวนี้ โอ้ พี่น้อง พุ้นน่ะ ว้าย งูเข้าไปยังกันน่ะ ว้าย มีอยู่ฮอด 10 โตกุ้งกันได้ ว้าย ตายแล้ว งูเข้าไปแทนครับผม อุ้ย เอาขึ้นมาไว้ก่อนครับ มาเบิ่งหลังที่สอง เอาวางไว้ก่อน แล้วค่อยเทครับ ป๊าบ ขึ้นมา โอ้ บ่มีจักโตครับหลังนี่ ตาย บ่มานเลยเด้นี่ ตัวนี้บ่เข้าจักโตเลยครับ เป็นตาคือบ่น้อ <laughs> มาลงฝั่งนี้ เอาละครับ ยามขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณเจ็ดหลังนะครับ มาใส่วานนี้ โอ้ย บ่หมานครับพี่น้อง มื้อนี้ได้หน่อยเดียวครับผม แถมยังมีงูเข้ามาอีกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ งูนี่ หมานงูขนาดเลยครับนี่ เฮ้ย งูเข้ามาพร้อม พุ้นนะ เว้ย ลอยโรยลายโรยลายอยู่ครับ เจ็ดหลังครับ อันนี้มีปลาเข็งเข้ามาครับ อันนี้หลายกว่าหมู่เนี่ยจักหน่อยครับ นี่ครับ หน่อยหนึ่ง มีปลาเข็งเข้ามาพร้อม พี่น้อง เห็นนะ เฮ้ย งูบ่มีพิษนะครับ นะครับ เป็นงู บ้านผมเอิ้นงูยาเตื้อครับ มันบ่มีพิษ ปล่อยลงน้ำคือเก่า โอ้ย อันเนี้ย ได้บ่หลายครับผม บ่หมานมื้อนี้ครับ บ่หมาน บ่หมาน ไว้รอบหน้าครับ เดี๋ยวมาลุยต่อ มันอาจสิเป็นนำเหยื่อก็ได้ครับ เพราะว่า แต่บ่ฮู้นะ ผมเคยใส่แบบแต่รำข้าวกับปลาแดกคั่วหอมใส่กันนะครับ อันนี้ปิ้งข้าวจี่เอามาใส่เป็นเหยื่อ ก็เลยได้บ่ค่อยหลาย เดี๋ยวรอบหน้าสิเอาฮำกับปลาแดกรำใส่นำกัน เอามาเป็นเหยื่อครับ EP 2 ผ่านไปครับผม ไว้พ้อกันโอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ